ไป ผมเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันจะไม่มี flow meter แล้วใช่ไหมครับเพราะมาเปลี่ยนเป็นชุดชั่งน้ำหนักนะฮะ นะครับตอนนี้บอกน้ำเป็นแบบ
กิโล
เป็นลิตรแล้วนะครับผมเป็นกิโลเนาะโอเคครับ คราวนี้ครับผมเรามาดูที่ตัวลำนะครับผมเป็น ตัวลำใหม่ยกลำเลยนะครับผมช่องเสียบแบตเตอรี่เราก็จะเป็นเขี้ยวแล้วนะครับไม่ใช่เป็นสายนะครับมาดูแขนนะครับผมเป็นแขนที่ขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นแขนคาร์บอนขนาดใหญ่มากเลยนะครับหัวเจ็ตของเราก็สามารถปล่อยน้ำมาได้ถึง17ลิตรต่อนาทีเลยนะครับผมใบพัดนะครับผมที่ทำให้โดรนมันนิ่งได้นะครับผมเป็นใบพัดขนาดใหญ่มากๆเลยนะครับผมมาดูขุมพลังของเรานะครับผมเป็นมอเตอร์ X11 นะครับผมการล็อกแขนก็ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็มีเซ็นเซอร์นะครับป้องกันการลืมล็อกแขนทุกแขนนะครับผม
อ้าว test ลำZ30นะครับผม โอเค ผ่านไปที่โดรนแล้วลูก
นะครับมาดูการปล่อยน้ำนะครับผมเห็นไหมว่ามันกระจายได้สวยมากๆเลยนะครับเพราะว่ามีใบพัดที่ขนาดใหญ่มากนะครับผมในการตั้งองศาใบพัดก็จะทำให้กระจายน้ำได้ดีขึ้นนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะบินสูงหรือบินต่ำนะครับผมก็สามารถทำได้ครับผม โอ้ feeling ดีครับ นะฮะ นิ่งครับนะฮะถ่ายที่โดนลูก นะฮะ ได้อารมณ์นิ่งเลยนะครับเป็นแค่สี่ใบพัดแต่เป็นมอเตอร์ขนาดใหญ่นะครับผม feeling ใช้ได้เลยนะครับแล้วก็การกระจายของหัวสเปรย์ ดีเลยนะครับผมเป็นปั๊มน้ำตัวใหม่นะครับเป็น น้ำได้กี่ลิตรต่อนาทีนะฮะ
17 ลิตร
17 ลิตรต่อนาทีนะครับผมนะฮะบ้าบอคอแตกเลยนะครับผม โอ้นะครับ feeling พอปล่อยนะครับเนี่ยครับโดรนมันไม่มีคำว่ากระพือเลยนะครับผม เนาะออกแบบมาได้สวยครับลำนี้นะครับ
ประหยัดแบตเตอรี่ขึ้นด้วยนะ
นี่เรา test หลายรอบมากนะครับผม นี่นะครับ โอ้ เหมือนนี้ โอ้นี่นะครับแบบ ตอบสนองกับจอยนี้มันมากเลยนะฮะ เนาะมีเรดาร์หน้าหลัง
เรดาร์หน้าหลังแล้วก็เรดาร์พื้นนะครับ
มีเรดาร์พื้นหน้าหลังนะครับผม เนี่ยขนาดอยู่ ใกล้กับพื้นมากนะครับผมก็ยังไม่ กระพือเลยเนาะ อันนี้ด้านหน้า
อันนี้ด้านหน้าครับอันนี้ด้านหน้า
อันนี้ด้านหน้านะครับผม นี่ นะฮะ สวยครับ
รุ่นนี้ด้านหน้าจะยกสูงกว่านะครับ
เหมือนฉลามเลย
ครับ
ผมว่าเหมือนฉลาม
ครับ
ผสมกับกบ มาฉลามฉลาม
ครับ
ฉลามฉลามนะครับผม สวยนะครับ โอ้ นะครับเป็นใบ ตัวนี้จะเป็นใบ อันนี้เนาะเป็นใบ เหมือนใบพลาสติกใช่ไหมใบครับไอ้นี่ใช่ไหมใบไฟเบอร์
ใบพลาสติกครับอันนี้ใบพลาสติกอยู่ครับแต่ถ้าแค่หน้าศูนย์จะเป็นใบเพชร
ใบพลาสติกนะ ถ้าเป็น Z50 จะเป็นใบคาร์บอนเนาะโอเค ออกแบบมาได้สวยนะครับผมแล้วก็นี่ก็ เก็บอยู่ด้านในหมดเลยเนาะ
ครับ
ทั้งGPS อะไรอยู่ด้านในหมดเลยนะครับเสาอากาศอยู่ไหนครับเนี่ย
เสาอากาศอยู่ด้านล่างครับ
ฮะอ๋อเนาะจะได้ทำให้ช่วยส่งสัญญาณได้ไกลแล้วก็ตัวเป็นปั๊มน้ำเนี่ยนะครับเป็นปั๊มน้ำคู่ใช่ไหมครับ
ครับ
นะครับผม
ถอดง่ายนะฮะเดี๋ยวดู
ในการ service ก็จะเป็นแค่หัวปั๊มแค่นั้นใช่ไหม มีนะครับมียุดแยกเป็นมอเตอร์กับหัวปั๊มแยกออกต่างหากนะครับผม ผมเห็นไหมครับว่าตอนนี้มันจะไม่มี flow meter แล้วใช่ไหมครับเพราะมาเปลี่ยนเป็นชุดชั่งน้ำหนักนะฮะได้ทั้งนี่นะครับ จะมีตัวอยู่3ฮะ
ครับ
3ตัวนะครับผม
ก็จะเป็นเซน
นี่นะครับมีอยู่ 3อันนี้จะเป็นเซ็นเซอร์
อันนี้จะเป็น เซนเซอร์ครับ
นี่เป็นเซ็นเซอร์น้ำหมดนะครับผมแต่นี้จะเป็นตัวชั่งน้ำหนักเวลาใส่เข้าไปแล้วจะได้ไม่ต้องมานั่งเล็งนะครับมันจะขึ้นมาที่หน้าจอเลยนะครับว่าใส่ไปแล้วกี่ลิตรทั้งสารน้ำแล้วก็ปุ๋ยเม็ดเนาะและข้าวอะไรนี่ก็แสดงหมดนะครับผมเป็นบอร์ดลงไฟแบบโอ้สวยอยู่นะครับผมนะฮะ สวยเลยล่ะครับผมออกแบบมาได้สวย
ออกแบบมาได้ดี
นะครับ นะครับตอนนี้บอกน้ำเป็นแบบ
กิโล
เป็นลิตรแล้วนะครับผมเป็นกิโลเนาะโอเคครับ
สำหรับความสูงตอนนี้นะครับ เราบินกันอยู่ที่ 3 เมตรนะครับผมแล้วก็ระยะห่างของแถวนะครับอยู่ที่ 6 เมตรกันเลยนะครับผม ส่วนการกลับตัวของหัวงานนะครับบอร์ด V9 ก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับผมกลับตัวไวขึ้นนะครับ แล้วก็ปล่อยน้ำยาทันทีที่กลับตัวนะครับผม
นะครับเก็บก็ง่ายนะครับล็อกก็มั่นใจแล้วเนาะตอนนี้เนาะว่าอันนี้มันจะมี เช็คหรือยังครับว่าไม่ได้ล็อกมอเตอร์
มีครับ
มีแล้วเหรอโอ
มีครับมีจะมีเซ็นเซอร์ตรงนี้นะครับ
้นะครับมีเซ็นเซอร์แล้วใช่ไหมครับ
ครับมีครับ
นี่แจ้งเตือนเลยใช่ไหมว่ายังไม่ได้ล็อกมอเตอร์ไหน
ใช่
<laughs> ดีเลย โอเคเป็นไงครับ สมาชิก รุ่นนี้เป็นไงครับแจ๋วไหม เยี่ยมนี่
เจ็ดก็จะเข้ามุมนี้พอดีเลยเห็นไหม
ล็อกเลยหัวเจ็ตสามารถผมดูว่าหัวเจ็ตมันเป็นเหมือนกับพับได้ด้วยนะเนี่ย
ไม่ต้องไปเช็ค ได้ครับ
ใช่ไหม เราเอาตีออกข้างได้ไหม
ได้ครับ
ใครจะทำ
แต่คือ
โอเคไม่ใช่ไอ้นี้มันป้องกันเวลา ตกมาแล้วให้มันหลุดออกจากเบ้าเนาะโอเค
โอเคครับ
ดีมากนะครับผมแจ
ขาดแล้ว หน่อยเดียวเอง
มโอเคนะครับโอเค แสดงวิธีการถอดปั๊มน้ำนะครับเวลา service นะครับผมเอาเลยปึ๊บ นี่นะครับก็แยกอีชุด3ทางออกนะครับปึ๊บก็สามารถบิดเอาอีตัว แม่เหล็กมันออกได้นะครับก็จะเป็นชุดไอ้กังหันมันนี้เนาะมันจะแยกระหว่างอีตัวชุดนี้กับชุดมอเตอร์ออกจากกันนะครับ ก็ service ได้ง่ายเพราะอีตัวปั๊มตัวนี้ผมคิดว่าน่าจะพังยากนะครับ นะครับผมเพราะว่ามันไม่มีน้ำเข้าไปข้างในแหละนะฮะ ไงครับง่ายทำท่าง่ายที่ทำไง
ฝากกดติดตามเพจโดรนพ่นยาโดรนเกษตรประเทศไทยโดยเฮียเบิ้ลบินโดรนและช่องทาง YouTube เฮียเบิ้ลบินโดรนด้วยนะครับ